สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้วันที่2 เมษายน วันนี้อยู่กับพี่วิรัต นะครับ เขาเรียกว่าทุ่งรวงทอง นะครับ ทำข้าวปลูกได้ทั้งแปลงเลย นะครับ เดี๋ยวสลับกล้องให้ดูครับ เดี๋ยวสลับกล้องให้ดู ไร่ละร้อยไร่ละตันได้แน่นอนครับพี่น้องครับ ผลงานสามเกลอ นี่แหละครับพี่น้องครับจัสมินเบอร์5ดูครับเข้าเม็ดหมดแล้ว ได้80 วันยังเนี่ยพี่
82 วันเลยครับ
82 วัน อันนี้ในรอบ20 ปีใช่ไหมเนี่ยที่ทำได้ขนาดนี้
ครับผม
อันนั้นนี่เรื่องจริง
ครับ
ในรอบ20 ปี
ไม่เคยได้ขนาดนี้
ใช่ อันนี้รถเอาไว้ที่อู่รถเสียเอาไว้ที่อู่
ครับ
กับแท็กซี่ โอ้โหพี่น้องครับเหลืองเป็นทองนะครับเหลืองอลามทั้งทุ่งเลยครับ แล้วของชาวบ้านเขาล้มหมดแล้วทำไมของเรามาตั้งเดอย่างเงี้ยนะ20 ไร่เนี่ย
ต้นแข็งของเราต้นแข็ง
นี่นะครับ มันเหมือนเนี่ยแปลงข้าวปลูกดีๆเลยครับพี่น้องครับ โอ้โหนี่ลุงก่อยมาดู ข้าวลุงก่อยที่เอามาจากลาดกระบังเนี่ย สุดยอดเลย หมักเทนเดอร์ก่อนแล้วก็หว่านใบหยก แล้วก็ฉีดตะกิ่งทองนะ
กิ่งทอง อันนี้ใบหยกเพียวๆนะครับไม่มีเคมี
เนี่ยนะ
ครับ ไม่มีผสมเคมีเลย หว่านเพียวๆเลยลองเลย
จากสายตาเนี่ย ตันขึ้นไหมพี่ต่อไร่
ขึ้นครับกับผมกะไว้130อย่างต่ำๆ
เนี่ยนะ
ครับ
ผมออก2 ชั้น 3 ชั้นเลยนะ
ใช่
โอ้โหเนี่ยครับพี่น้องครับแล้วไม่ล้มด้วยดูครับพี่น้องโอ้โหดูรวง งามอะไรขนาดนี้ เนี่ยครับอันนี้ที่เดียวกันนะ เนี่ยครับงามอะไรขนาดนี้เม็ดใสแจ๋วเลย นี่ครับจากปากเกษตรกรตัวจริงๆตัวเป็นๆเลย ไม่เคยทำได้ขนาดนี้เลยอันนี้คือครั้งแรกในรอบ20 ปีนะพี่
ครับผม
20 ปีเลยครับดู หญ้าสักต้นยังไม่มีครับพี่น้องครับ
เคยทำแต่ลดลง ลดลงเรื่อยๆต้นทุนเพิ่มขึ้นเรื่อย
ผลผลิตต่ำลงใช่ไหมพี่นะ
ใช่มันเสียลงเรื่อยครับ
เนี่ยผล
มันไม่เคยได้ผลผลิตสูงมีแต่ต่ำลงต้นทุนเพิ่มเพิ่ม
แต่หน้านี้
ใช่
ต้นทุนต่ำ
ครับ
ผลผลิตแน่นอนไร่ละตันกว่าๆเห็น
อืม ใช่
โหครับพี่น้องครับ ทำไมมันงามขนาดนี้โอ้โห
สวยครับเห็นแล้วประทับใจมาก
อื้อหือ
เคยมาเดินนาเนี่ยท้อว่าไม่รู้จะได้เท่าไหร่จะพอใช้หนี้หรือเปล่า แต่คนนี้มาเดินนานี่สบายใจครับ ได้เท่าไหร่คือเก็บใส่กระเป๋าได้เลย เราไม่ต้องไปใช้ใคร
เดี๋ยวนี้ออกเช้าออกเย็นไหมเหรอ
ครับ อยากเห็นข้าว เห็นแล้วดีใจ
<laughs> โอ้โหนี่ครับ เนี่ยผลงานสามเกลอมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับ ต้องเปิดใจครับพี่น้อง ถ้าเปิดใจกันเราก็ปลดหนี้ได้ไวครับ โอ้โห มันสุดยอดเลย งามจริงๆ
เนี่ยมันได้
หมักเทนเดอร์ก่อนนะพี่นะ
ครับ
แล้วก็มาหว่านใบหยก
หมัก7 วัน
หมัก7 วัน
แล้วก็หว่านข้าวพอ17 วันผมหว่านใบหยกเลย
แล้วก็ฉีดกิ่งทองเอาเนาะ
ครับ แล้วก็ฉีดกิ่งทองตาม
เนี่ยครับพี่น้องครับใบธงเขียวปัดแต่รวงนี่หมดแล้วเหลือง